นมัสการค่ะ
นมัสการครับปู่บุญครับผม
เจริญพรครับเจริญพรเจริญพรทุกคนเด้อ FC ทุกคน ทุกช่อง เอา
มากับสายฝนเลยครับปู่
ฝนตกพอดีฝนชุ่มเย็นตัว
ครับ
เอามื้อนี้ชุ่มเย็น
ซุ่มเย็นเป็นนิมิตหมายที่ดีพร้อมครับมื้อนี้
แม่นแม่นแม่น
เดินมาสุดตัวไปละกองเข้าก็ได้
เปิดแล้วจ้ะ
ว่าจังได๋มื้อนี้
โค้งสุดท้ายแล้วนี่ครับปู่วันที่
โค้งสุดท้ายเนาะ
เพื่อนนี่ดิ
15ครับผม
อ้าวโค้งสุดท้าย
เป็นยังไงเนาะเป็นตะคือบ่ปู่
ที่ ให้มาบาง ต่องวด ครับ เนี่ยให้มา มันก็เลขมันคล้องจองกันอยู่ FC ก็ผู้ใดติดตามก็ติดตามไว้คือเก่าเด้อครับเด้อเลขตัวเก่า แต่ว่าโค้งสุดท้ายนี่ปู่สิตัดให้เลย
เน้นไปเลยติปู
เลข มันเกี่ยวความฝัน
ปู่ฝันอีกบ่ครับ
ฝันก็มันฝันใหม่เนี่ย อันว่าฝันก็ว่าฝันมันลักษณะเก่าปู่มันเป็นคนนอนฝันคนนั่งฝัน
นางฝันมากระซิบอีกว่าปู
อยู่หน้าห้องพระที่จริงคันมันบ่ได้ ค่าเปิดโชคหันมันจะอัดอยู่หัน ทั้งหน้าห้องพระเลย
ครับ
ฝันอยู่หันเห็นอยู่หัน
อืม เออ
อันว่าหลวงปู่เฮาหลวงปู่ดูดวงน่ะเพิ่น ขึ้นไปซี้ว่านี่เลขอาจารย์เขียนไว้เลขอาจารย์เขียนไว้ว่าซั่น เลขอาจารย์เขียนไว้นี่ว่าซั่น ปู่ก็แนมขึ้นไปที่แรกเห็นเป็นเลขอยู่บัดเพิ่นรูปไปรูปมาเลขมันหายบัดบ่มีเลขเลย
อืม
ว่าเลขอาจารย์เขียนไว้เลขอาจารย์เขียนไว้ว่าซั่น ปู่แนมไปเอ้าคือบ่มีเลข โอ้บ่คนจริงลูก
โอ้
ก็เลย แนมขึ้นไปใหม่บัดนี้เลขขึ้นมา ตัวแดงยังครึ่งเลย
โอ้ย
จังว่ามันจะเสี่ยงสนกันยังไงเลขว่า แต่ว่าเป็นยังบุญนะแม่ว่าโอ้ยคนทิ้งลูก
น่ะ คนที่รู้
เลข
เออ
คนทิ้งลูกยังไง
โอ้ยขนาดเราอยู่จังสี่ยังคงขี้ลุกอยู่
คนทิ้งลูก แต่ว่ามันซื้อบ่นั่นจังว่า มันมีตั้งแต่ก่อนมันเห็นผู้หญิงมานั่งอยู่นั่งแนม แต่ว่าเพิ่นจะมาบอกจังซี่บ่จะว่ากูคิด
นางแนมปูน่ะบ่ค่ะ
มานั่งแนมบัดนี้
แนมที่ว่าฝันก่อนๆน่ะบ่
หั่นล่ะทุกก่อนแต่ว่ามันตีมันออกอยู่ซุก่อนมันแม่นจังได๋วะ จนมันสิมาบอกตัวนี้บ่จังว่าคุ้ม เลขนั่นผู้ แนมเบิ่ง ตัวแดงเลย
ตัวใดล่ะปู
802
802 802 เนาะอยู่ในนี่280
802
8
แต่ผู้ที่ให้เขียนไว้ทั้ง302กับ802เด้อ
ตัวเดียวกันที่ปู
มันเลขตัวเดียวกันผู้เลขผู้เคยเป็น
8 302บ่จ้าปู
แม่น
เห็นไหม
นั่งฝันเนาะครับปู่อันนี้เนาะ
นั่งฝันเลยนั่งสวดมนต์แล้วยามมื้อเช้านี่ละ นั่งสนิทนั่งนี่แหละ
น้องฝันเด็กก็คือเล่นบ่ค่ะ
แม่น
อย่าลืมเด้องวดหนึ่งนั่งฝัน917เป้งไดออก91
เห็นหนึ่งเก่าความได้หมดเท่าไหร่
แม่นมือสุดท้ายเน้น19ออก 91
ค่ะ ค่ะ
เกือบไม่เน้นถึกโตเนาะ
แม่น
ใครไม่เน้น91นี่เต็มๆเลยแต่ว่าปู่เน้น19แหม
มันตัวเดียวกันหรือเปล่า
นี่ก็คือกัน
<laughs> 2 802เนาะครับปู่ ตัวที่แดงจึง
ให้ ญาติโยมก็คือบางหันน่ะก็ตัดเหรียญเอาน้ำแน่ ตัดเหรียญแน่แต่คะแนนก็เน้น02นู่นล่ะ
เน้นศูนย์เน้นสอง
0220นี่ล่ะ
สองศูนย์สองศูนย์ สองศูนย์
วิ่งศูนย์เลย
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์ วิ่งไปที่ศูนย์
วิ่งศูนย์ยังเหมือนเดิมเนาะปูเนาะ
วิ่งศูนย์ยังเหมือนเดิมอยู่
ตัวที่แดงจึงครึ่งคือ802นะครับปู่เนาะ
แม่น
แดงจึงครึ่งเลย802นี่
8แต่ว่าเน้นให้เน้น302เด้อ
เอ๊ะ
เน้น
แม่
เอา
302โอ้ย
คือว่ายังสั่นเนาะครับปู่บัดนี้
ปูเลขคือยังเลขผู้จำได้ว่างวดนั้นปูตัวปูเน้นปุ๊บ เน้น8มันเป็น3เน้น3เป็น8นะ
เอา
ก็มันน่ะ
เอาเน้นทั้งสองตัวรถสันปู
คือสามตัวนี้เน้น 302แต่สองตัวเน้น02
สองตัวก็ได้ เน้น02
ก็คือลง
ดักทางไว้
ที่จริงมันเลขตัวเดียวกันนะปูว่าเลขตัวเดียวกันเลขปู
3กับ 8เนาะครับปู่เนาะ
เลขมันตัดมาทำนี่เอง แต่ว่าโยมว่าโยมตัดเด่นเอานะ เพื่อมันขึ้นงวดบางหันน่ะ ว่าความมั่นใจของปูนมั่นใจข้างบนบัดนี้
เน้น
เลขชุดนี้นะ
มันใจบน
ชุดนี้นะ เพราะว่าเป็นเลข3ตัวเด้ ปูคิดว่า
ปู่คิดว่ามันจะขึ้นบน
เพราะว่าแนมเห็น
เขียนไหม
ทั้งห้างพระไหมทั้งชั้นพระเห็นไหม
ครับ
ปูจะตีว่ามันสิอยู่บนนะ เพิ่นมาบอกสิว่าจังว่าที่แรกว่าหันปูว่าสิลงล่าง นั่งเห็นทั้งสูงเนาะ เห็นปูมันดูดวงแล้วมันขึ้นไปยืนซี่เลยนี่เรียกอาจารย์นี่อาจารย์ว่าท่านเรียกว่าอาจารย์มันให้ไว้ว่าท่าน ปูก็เลย แนมขึ้นไปเบิ่งมันบ่แม่น แนมไปมาเลขบ่มีเลขมันหายไปเลยเพิ่นไปลูบเลขหายไปเลยบ่มีเลข แนมมึงมามันเป็นตัวแดงยังครึ่งอยู่บัดนี้
อืม
แต่ว่าว่าแน่น้อยแต่ว่าแม่นแน่ว่าซั่นพอได้เฮ็ดได้สร้างแน่ว่า
ตัวแดงจึงครึ่งมัน802
แม่น
บาทตัวเน้นพันไปเน้น302บ่ค่ะ เอาคือเน้น
ดักทางครับดักทาง
ดัก ทางมัน
ครับเพราะว่า
โอ้ค่ะ
ดักไว้
ปูแต่ก่อน
อันเน้นแปด
เห็น 8ปูเน้น8แต่ว่ามันกลายเป็น
มันเคยเป็น
เออ
3 ครับ
มันเคยเปลี่ยน
โอ้ค่ะ
เห็น3เคยเน้น3แต่ว่ามันกลายเป็น8จังซี่นะครับปูก็เลย
ค่ะ
ก็เลยได้ดักไว้
ดัก ครับดักทาง
ให้ มากันผู้มักอันนี้ก็เอาเด่นมันไปซ้ำกันนั่นล่ะซ่าๆกันไป
ครับ
บ่ต้องไปเรียนหลายเด้อผู้ละพัน
ปู
2,000อย่าไปหาเรียน 4,000 5,000 หมื่นเด้อมันสิลำบาก
<laughs>
ราคามันแปดไป แต่ว่าปู่ว่าคือสิมาอยู่ดอกเข้าพรรษาล่ะ
เออ ครับ
คนที่โตน หลายๆ
ครับ บัดนี้ ชุดนั่นเนี่ยครับปูชุดที่ปูให้บนไว้ก่อนหน้าเนี่ยครับ872กับ72เนี่ยครับเป็นจั่งใดครับปู
ชุดไหนนะ ปู่จังว่าปู่ยังบอกไว้ว่าผู้ใดสิติดตามก็ติดตามไว้ เพราะว่าตัวนั้นมันเพิ่นให้มาก่อนเนาะ
ครับ
ตัวนี้เฮามาโค้งสุดท้ายของเฮา
ครับ
ผู้ใดสิติดตามก็ติดตามไว้ ตัวก่อนนะครับ
ความเป็นกระเบื้องมาแน่แล้วล่ะเนาะ
แต่ว่าเว้าพื้นปู่เองนั่น ผู้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แค่02 เท่านั้นละ
อื ม
เขาเจ้ามาขายอยู่นี่มันบ่มีเนาะก็ซื้อได้เท่านั้นน่ะก็ซื้อ02ไว้2ใบ นำเพิ่น ปู่มักตัวนี้ปู่ว่าเอา02นี่ว่าซั่นดอก
ครับ
หลังหยิบลอตเตอรี่ไว้ ฝันดีบ่ปู่หรือหอเขาหยิบ
ความตาหยิบ
อ๋อค่ะ
เป็นนิมิตดีอยู่
ค่ะ
ปู่ว่าเป็นนิมิตที่ดี ก็เป็นแนวที่เป็นนิมิตที่ดีที่สุด มันบ่เคยเห็นเป็นจังซี่แหม
อืม
แต่เก่าก็เห็นคือจังเห็นผู้เดียวเพิ่นคือจังมากระซิบกระซิบบอกผู้เดียวมีผู้ร่วมนำไหมมีผู้ มีการว่าอันนี้เรียกอาจารย์เด้อนี่เรียกนี่เพิ่น ก็แนมเบิ่งคือจังคนบ่ได้หลับได้นอนเพิ่นแนมเบิ่งกันซื่อๆนี่เนาะ
ครับ
ก็แนมกันไปบัดยามไปเห็นเป็นเลขแล้วจึงเห็นตัวว่านี่
ครับ
แต่ว่าเป็นเพิ่นสิมาซอยเฮ็ดซอยสร้างบ่หรือจังใด เนาะ
อืม
ก็อธิษฐานนำนะ
ครับ
อธิษฐานเจ้าของอธิษฐานนำนะว่า มันลำบากหลาย ของเข้าพรรษานี่ว่าซั่นเนาะศาลาก็หัว
<chuckles>
<laughs> ศาลาก็หัวหัวฮอดกุด
กุดกะหัว
กุดก็หัวฝากขอบคุณเด้อ FC ผู้ใดเพิ่นมาซอยว่าโอ้เห็นกุดปูมันฝนมันสาดเปียกหลายเพิ่นว่าเอาฝากเงินซื้อแนวแอบแนวปิดสังกะสีให้ เพิ่นมาถวายให้
อื
ก็ขอบคุณนำหลายๆตัวนี้
ม ครับ
ค่ะ
เอาพออยู่ได้ก่อนพุ่นละออกพรรษาแล้วเบิดฝนจังสิเฮ็ดใหม่
ค่ะ
ตัวนี้ เอาตัวนี้พออยู่ได้ก่อนมันเฮ็ดบ่ได้สร้างมันก็ เขาไปลำบากคนว่าไปให้มันก็ได้ไปเฮ็ดอิฐเฮ็ดปูนให้ก็ลำบากว่าซั่น ช่วงนี้มันฝนตกอยู่ว่าซั่น
ครับ
มันก็เลยว่าเอาพออยู่ได้ก่อนมันก็มา พากันเอาแนวมาแอบมาปิดก่อนนี่ล่ะ ขอบคุณขอบคุณนำหลายๆตัวนั้น
เบิดฝนจังค่อยว่ากันใหม่
เบิดผลจังว่ากันใหม่
ครับ
ใกล้จะออกกันละใกล้จะออกพรรษาแล้ว
ตกตะเคิงทางนี่ล่ะปู่
ฮะ
ตกตะเคิง
สิ้นเดือนมาเนาะ
เอายังต้องเครื่องพอดีละ อีก 3-4 งวด
ค่ะ
เออ พอดีมัก
อีก3 งวดเนาะ
สามงวดแล้วอยู่บ่ปู่
เออ แล้วอีหลอกแล้วอีหลอก พอได้ขุดได้มีห้องน้ำนำเพิ่นได้ไหม
ค่ะ
ยังลำบากอยู่ เอามีหยังอยู่บ่น้อทั้ง ไอ้ แนวเพิ่นทั้งจ้องเพิ่นนี่ว่าจังไดน้อ
กับบ่มีแล้วครับปู่ก็สิสรุปซั่นตัวบาดนี้
อ้าวว่ามา
ก็ ที่ปู่ให้ไว้ตั้งแต่ต่องวดเนาะ872แล้วก็72มีตัวกันมี62มี82มี30แล้วก็ส่วนล่างก่อนหน้านั้นปู่ให้ไว้วิ่ง0นะครับแล้วก็40แล้วก็80ที่จริงก่อนหน้านั้นปู่จับ2ตัวให้นำสิเป็น240กับ280 นะครับปู่จับให้ไว้
อืม
บาดนี้ล่าสุดบาดนี้ให้ถือว่าเป็นการไม่เน้นไม่ย้ำกับเป็นไปได้คือกัน
ค่ะ
เพราะว่า ปู่โหราจารย์เนาะในฝันปู่โหราจารย์ไปซี้ว่านี่เลขปู่นี่เลขปู่
แม่น
ปู่ก็เบิ่ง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 ตั้งหลายเทื่อจังค่อยเห็น บัดเห็นมันเป็นตัวเลข802แดงจึงครึ่งอยู่ซึ่งเป็นเลขตัวที่ปู่ให้ไว้ก่อนหน้านี้คือ
แม่น
แม่น
280ให้ว่าเป็นตัวเดียวกันนะไป
ค่ะ
อืม
นะครับ ตัวที่เห็นคือ802นะครับแต่ว่าปู่จับอีกตัวหนึ่งคือ302เพราะว่า3กับ8มันเป็นเลขแทนกัน มันเป็นเลขแทนกันได้ ปู่เคยเน้นเห็น8เคยเน้น8แต่ว่ามันกลายเป็น3เห็น3เคยเน้น3มันกลายเป็น8 ปู่ก็เลยมาเน้น302นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ดักทางครับดักทางแต่2ตัวก็ยังเน้น02เหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับก็ลองเบิ่งเนาะชุดเน้น302กับ02นะครับ ส่วนตัวอื่นๆ ผู้ใดมากกระจับไว้ให้พิจารณาเอาเอง สะท้อนเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่นอ่า
ครับ เอากสิเท่านั้นตัวบาทนี้มียังเพิ่มเติมบ่ครับฟังทางนั้น
บ่มีแล้วค่ะ
บ่มีก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี่ซั่นครับปู่
นี่แหละเวลาก็ได้อยู่
อ่าอ่า
ขอบคุณปู่หลายๆครับผม
ค่ะ
อ่าเจริญพรเจริญพรโชคหมานเด้อเฮงๆหมดทุกคน
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุ